อันนี้ผมเปิดไว้แล้วก็ลองเขย่าดู อารมณ์เหมือนรถตกหลุมนะครับ เนี่ย ว่าขั้วเขาแน่นสนิทดีนะครับ หลังจากที่ตรวจสอบแล้วว่าหลอดไฟติดปกตินะครับ ก็ทำการประกอบกับ แนะนำวิธีเปลี่ยนหลอดไฟเพดาน MG ep ครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็มีแค่ตัวงัดพลาสติกตัวนี้นะครับ เวลาซื้อเขาก็จะให้มาทั้งชุด ส่วนหลอดไฟก็เลือกตามชอบได้เลยนะครับ ขั้ว ที สิบ งัดจากฝั่งกระจกนะครับ งัดออกมาได้นิดนึงก็ดึงลงมาตรงๆเลยนะครับ หลังจากดึงลงมาได้ก็ใช้เล็บง้างตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ดึงปลั๊กออกได้เลย เราจะได้ทำงานง่ายๆนะครับ ทีนี้ตอนจะงัดฝาสีขุ่นๆออก ผมแนะนำงัดฝั่งที่อยู่ข้างสวิตช์เปิดปิดไฟนะครับ เพราะว่าติ่งเขาจะสั้นกว่า แล้วก็จิ้มลงมาจากด้านบนทีหนึ่งนะครับ สังเกตว่าติ่งสองฝั่งจะสั้น และอีกฝั่งนี้จะยาวนะครับ ผมก็เลยแนะนำงัดจากฝั่งที่สั้นก่อนนะครับ อีกฝั่งก็ทำเหมือนกันครับ เขามีหลอดสองฝั่ง ฝั่งผู้โดยสารกับฝั่งคนขับ แกะออกมาก็จะเจอหลอดไฟ หลอดนี้คือหลอดเก่านะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี เหมือนกัน ผมเปลี่ยนมารอบนึงแล้ว ส่วนหลอดใหม่ก็เป็นหลอด แอล อี ดี แต่ว่าหน้าตาเขาเปลือยนะครับ ไม่มีโคม หลังจากใส่หลอดไฟครบสองหลอดแล้วนะครับ ผมอยากให้ลองทดสอบเปิดไฟโดยการเสียบปลั๊กดูนะครับ แล้วก็ลองเขย่าเหมือนตอนที่ผมบอกต้นคลิปเลยนะครับ จำลองว่ารถวิ่งตกหลุมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าไฟไม่ติดติดดับก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ทีนี้ตอนประกอบกลับก็ถอดปลั๊กลงมา ประกอบข้างล่างจะทำงานง่ายกว่า ใส่ติ่งด้านยาวเข้าไปก่อนนะครับ จะประกอบง่ายไม่ต้องฝืน แล้วก็เสียบปลั๊กก็เอาตุ่มตัวเดียวตัวนี้นะครับ หงายขึ้นมาจะมีช่องรับอยู่ไม่ต้องกลัวเสียบผิด ทีนี้ตอนจะประกอบโคมเข้าไปหันขาพลาสติกมาหาเรานะครับ ขาโลหะไปทางกระจกหน้ารถ แล้วก็ดันขึ้นแค่นี้เสร็จเรียบร้อยครับ